สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมล็อกอีกแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทีมล็อกโอ้ยพูดเลย จับอยู่แล้วล่ะจับฟังผุนคือเอาละไป ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการ วอร์มเตะของเจ้าภพโอ้โหมาถึงลงเลยฮะทีนี้หวานเจี๊ยบทีมล็อกไปเลย <laughs> มาถึงเตะเลย เป็นอยู่ช่วงวอร์มฮะตอนนี้โอ้โหมาครบทีมงานฮะวันนี้ ดูการวอร์มของตั้มทีมล็อกฮะ จับซะแล้วไม่ใช่ฮะบ้านก็
โอ้ยอยากสวนทีมล็อกจังเลยว่ะ
เฮ้ยเขามีให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับโจไปหนึ่งดอกนี่โอ้ย
อยากสวนทีมล็อกจังเลย
เตะล้อราคาฮะ พี่จานว่าจะออกฝั่งไหนฮะวันนี้เต๋าปลา
สวนทีมล็อกครับ
ส่วนทีมล็อกนะฮะโอ้โห ออยจะเล่นเต็มที่หรือเปล่าฮะวันนี้มาดูกัน
ฝั่งนี้สองหัวแล้ว
แน่
โอ้ย ไม่ได้เล่นกันแล้ววันนี้
มือ
ไปครับโอ้1-0ครับราคายังไม่เกินฮะ15 แต้มไวจัดฮะ หมอแต่พูดฮะ เสิร์ฟไปทางไหนดีปักเข้ามา เอาพบเปิดได้สวย ยกมา เตะลูกนี้เรียบร้อย ราคายังไม่มาก็ยังไม่เดินเท่าไหร่ เปิดราคานี้ก็ไม่ได้เล่นกันละจริง
ได้ยังไง มือสามไป หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าแต้มหนึ่งเท่า
โอ้โห
โอ้ยขึ้นสแตนดีกว่า
ไม่มีราคาแล้วเป็นกรรมการดีกว่า
เป็นกรรมการดีกว่าไม่มีราคา
เรียบร้อยครับ จะไหวไหมฮะวันนี้โอ้โหไม่มีราคาฮะถ้ามีราคาก็สู้สุด
หนึ่งสอง
ไปปอทำให้มีแรงนะฮะ1-2ครับ ปักเข้ามาโอ้โหเปิดได้สวยฮะแต่จริงทีมนั้น เป็นต่ออยู่แล้วฮะแต่ว่าเจ้าภพไม่ได้วอร์มฮะก็เลยยังไม่มั่นใจฮะ เนี่ยเห็นไหมภาคแบบเข้าคางทั้งหุ่นที่สุด
3-1
3-1ฮะ ปัดเข้ามาเปิดได้สวยยกสั้นๆเลยเลย
โอ้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วนี่
เรียวแรงฮะธรรมดาจริงตั้มทีมล็อก รอแค่สลันเข้าฟอร์มฮะ ลันจะทำอย่างไรดีปักเข้ามาเจ้าออย ยกมาไม่พลาดฮะโอ้โห เอานะครับเริ่มมีบนพึมพำพึมพำนิดหน่อย จานจังถามว่าวิเคราะห์ <laughs> ยกเท่า ไปครับพยายามเสิร์ฟต่อ โอ้คือบ่เห็นวะ
แจ็คเอาแจ็คมาเอาหลอกมาทีมมันไปได้จิ
ปูหยอดมาเสร็จเจ้าอ้อยลูกนี้แปะกินหรือเปล่ายกมา ต้มเรียบร้อย บังตัวเตะ เข้าทีมด้วยกันทีไรก็ <laughs> ไม่ต้องพูดเข้าทีมทีไรเนี่ย ปักโอ้โห ตัวโยนถึงกับปาดเหงื่อฮะ <laughs> คนโยนถึงกับปาดเหงื่อนะฮะ โอ้โห6-2ครับ อย่างว่าครับแต่มันสั้นฮะ ยกมา โอ้โห เตะให้ฮะ ต้องบอกว่า เจ้าอ้อยยังไม่มีที่ท่าอะไรฮะผมนี่รอลูกติดเส้นอย่างเดียวฮะตอนนี้ <laughs> 3-6 ปัดเข้ามากินที่เจ้าอ้อย ไม่พลาดยกมาลุยเต็มบล็อกหรือเปล่าโอ้โหเกือบจะเกี่ยวได้ครับ เรียกว่ามาถึงพร้อมใช้งานเลยฮะ เก็บตะกร้อช้าๆนะให้เวลามันหมดไปจะ3 ทุ่มแล้ว <laughs> ไม่มีในบทนะไปครับ พยายามเสิร์ฟอัดมายังทันอยู่โอ้โหเรียบร้อยครับ ยังนิ่งๆเงียบๆอยู่ฮะมันไม่มีราคาเกิดขึ้น15 คะแนนฮะไวจัด ปัดเข้ามา พยายามเปิดสวย ยกปอปอ ลูกนี้ถูกแขนให้ไปเลยนะฮะแต่ว่าบล็อกออกไปเองครับไม่เป็นไรครับ <laughs> ถูกแขนได้ฮะแต่ว่าออกครับ ไปทางไหนดีครับ ปุ๊ด หยอดมาที่พี่ตั้มโอ้โห โอ้โหปวดหลังแล้วฮะ เรียกว่า นอกสนามไม่วอร์มมาวอร์มในสนามดีกว่า <laughs> ปัดเข้าไปโอ้โหเน็ตมันตึงไปหน่อยฮะ เรียกว่า แต่หลุดก็หลุดยาวหูกินที่ตัวเก่งยกด้วยซ้ายโอ้โห บอกติดปลายเท้า ว่ายังมีพื้นแน่นๆอยู่ฮะ
4-11
4-11ครับโอ้โหเรียกว่าจะไล่บีทันหรือเปล่าครับลูกต่อลูกโอ้โห มาหนึ่งลูกฮะนี่ฮะไม่ดีใจฮะ ยังรักษาทรงอยู่ฮะ เพราะว่าแต้ม ห่างเหลือเกินฮะ ปัดเข้ามา ออกครับโอ้โหดีว่าเสียหลักรับไม่ทันนะเมื่อกี้ถ้าไม่เสียหลักมีโอกาสแตกแค่ลูกนี้ โอ้โห เรียกว่า ดีฮะโชคยังดีครับปัดเข้ามาพยายามเปิดเขาสวยจบมาต้มโอ้โห เกียบถือปลายนิ้วก้อยเล่าครับ
แอดมิน ออกไหมตะกร้อเมื่อกี้
ไม่ออกฮะ
ไม่งั้นมัน นี่มันถ้าจะออก
เอาแจ็คแล้วก็บอกไปที่หลังก็ไม่ถามทั้งนี้เนาะ ปัก โอ้โหนี่ออกซะแล้วฮะ
เปลี่ยนทรงครับ
เปลี่ยนทรงครับตอนนี้โอ้โห นะฮะ ยังวอร์มเอาละครับเอาละครับมีการหยอกล้อกันเล็กน้อย เอาละ ปัดเข้ามาโอ้โหเฮ้ยยังอยู่เจ้าอ้อย ได้อยู่แล้วยังไงครับโอ้โห เต็มบอกครับลูกนี้ โอ้โหน่าเสียดายฮะ โอ้เรียกว่ามีโอกาสที่จะตามมานะฮะแต่ว่า ปักเข้ามา เปิด โยกมาให้พี่ก๊อฟลูกนี้ปาดเจ้าอ้อยโอ้ยทำยังไงดีหล่นมาแตกหรือเปล่าหัวเข่ามาลูกนี้โอ้โห สันแบกไอ้เจ้าอ้อยโอ้โห เรียกว่า ช่วยสุดชีวิตนะ <laughs> มีการมากระซิบทางกล้องด้วยฮะตอนนี้ <laughs> โอ้โห โอ้โห
8-13
นิสรันยังนับเสียงดังไม่ได้ฮะแต้มยังตามอยู่ฮะ ครับเจ้าออยจะปล่อยอีกสัก 2-3 ลูกหรือเปล่าฮะ ปัดเข้ามาโอ้โห ออยก็ว่าจะปล่อยอยู่แล้วเมื่อกี้นี่ไปครับ แต้มเดียวเกมฮะ14ฮะ ไปทางไหนดีมาที่พี่ก๊อฟ เยอะโอ้โห ว่า เตะทั้งตัวฮะ
9-14
จะปิดเกมเลยหรือไม่ฮะ 9-14 ฮะจะปิดเกมเลยหรือไม่ แขก เฮ้ยเราผมเปิดได้ฮะ ยกปา ไม่เหลือครับโอ้โหเกม โอ้โห ต้องบอกว่าสุดจีสดีจ๋า